สวัสดีครับพี่น้อง ตาหน่อยพาเนเน่เข้ามาเล่นในบ้าน พอดีแม่เพิ่นมีแดดจักหน่อยเพิ่นสิตากปลาว่าซั่น ก็เลยพามา มาเห็นย่า ย่าสิเฮ็ดหยังแม่ ย่า
ทุบ
เฮ็ดหยัง
ทุบหน่อไม้ ทุบหน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่สิแกง ไว้แกง ต้มไว้แกงแม่นบ่แม่
มันบ่ได้ มันแข็ง
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ไร่หรือหน่อไม้
หน่อไม้ไร่ ป่า เขาไปเก็บเห็ดมื้อวานนี่
หน่อไม้ไร่หรือหน่อไม้ป่าพี่น้อง มันต้องแกง มันคือจั่งหน่อหวายนี่ล่ะ
เออ คันบ่ทุบมันแข็ง คันฝานเอามันแข็ง
เตี้ย ต้องทุบๆ เตี้ย
ไอ้แต่แกงสวย
แกงกินเที่ยงครับผม
แกงกินสวยจั่งแซ่บ
แม่น หน่อไม้ไร่ สิออกรสขมคล้ายๆ หวายแม่นบ่แม่ ทุบๆ
แข็งคือกันล่ะกับหน่อหวาย
อ๋อ ป้านวลไปเก็บเห็ดอยู่ทางดง ก็เลยเก็บมาครับผม แกงแซ่บขนาดเด้พี่น้อง ทุบๆ จั่งซี้
มันบ่ขม ต้มน้อยเดียวก็พอ
อ๋อ ติ ต้มน้อยเดียวก็พอบ่
บ่คือหน่อไม้อันนั้นเฮา
ติ ข้อยนึกว่ามันขมออกขมๆ แหม บ่ได้กินง่ายๆ เด้พี่น้อง ต้องคนอยู่ทางดงทางป่าจั่งสิได้กินแกง
ปีหนึ่งจึงมีทีหนึ่งเด้นี่
อ๋อ หน่อไม้ไร่นี่บ่ ย่าลาวว่าปีหนึ่งยังมีเทื่อหนึ่งว่าซั่น หน่อไม้ไร่
ฝนบ่ตกมันก็บ่ออก
แต่ว่าเขา ภาษาไทยเขาสิเอิ้นหน่อไม้
มันอยู่หลืบหิน ดินแก่น
โอ้ อยู่นำป่านำหลืบนำเขาติ
เออ อยู่ภู
โอ้ อยู่ภู เอา สะท้อนแสงพี่น้อง
ทุบจนอ่อน
ได้แกงหนึ่งพอดี
ต้มน้อยเดียว เขามาแต่เก็บเห็ดเขาคงสิแกงสวย
เออ แกงใส่ย่านาง ใส่เห็ดพร้อมติแม่
ใส่เห็ดพร้อม
หวาย แซ่บขนาดเลยพี่น้อง ซดหน่อไม้ไร่ เดี๋ยวป้านวลไปเก็บเห็ดมาก่อน ตอนเที่ยง เอาแพรว่าคือยังสิตากปลาเนาะ มันนี่คือครึ้มมาอีก โอ้ย
มึงจะฟ้าวตาก
ตากปลาขาวซื่อดอก
ปลาขาวคันมันบ่ตกมันก็แห้งลม แม่ตาก ยามมันแดดยามมื้อแลง
เออ
อันนี้ก็มันแดดแต่ก็เดี๋ยวพึ่งอีก
ครับ
มันแห้ง
ก็พอดีติ ปลาขาวคาเดียวมันก็แห้งเนาะ
เออ
แต่ว่าพวกปลา
คันบ่ตัวใหญ่มันแห้งไวอยู่
ปลาค่อปลาดุก บ่ทันตากดอก ตากแต่ปลาขาวก่อน มีแต่ปลาขาวอยู่หั่น มันแข็งเนาะแม่ ต้องทุบๆ เบิ่งย่า ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเกิดตามฤดูกาลพี่น้อง บ่ว่าสิเห็ด บ่ว่าสิหน่อไม้ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่หากินยากนะ แกงหวายตาหน่อยก็บ่เคยกินเด้
เออ แกงหวายกะทุบคือกัน
เด้แม่ คล้ายๆ หน่อไม้ไร่บ่
เออ มันแข็ง
แต่ว่ามันแข็งเด้ ยอดหวายแหมพี่น้อง
นี่มันก็แข็งนี่ คันบ่ทุบมันกินบ่ได้ ฝานมันบ่กินบ่ได้
ฝานแข็งกระเดอเลยอะติ ยำกินแต่น้ำเลยติ
<laughs>
อ่ะ เดี๋ยวย่าลาวต้มน้ำหนึ่ง แล้วจั่งสิเอาไปแกงครับผม
ต้มน้ำเดียว
ต้มน้ำเดียว ได้ยินแต่เสียงนี่นี่ เก็บมาจากในป่าในหลืบในเขา
ต้มมันสิแกงก็ใส่เคี่ยงก็มาคั่นเอ คั่นอ่อนเอเล่
คั่นบ่
เออ เอาใส่น้ำยานางก็คั่น
โอ้ คั่นใส่น้ำยานางก่อนจั่งแกงบ่
เออ อ่อน
ใส่ข้าวเบียร์ใส่หยังคั่นเลยแม่นบ่ โอ้ ใส่น้ำยานางแล้วจั่งคั่นพี่น้อง มันจั่งสิอ่อน บ่แม่นแกงคือจั่งหน่อไม้เลยแม่นบ่ แกง
หน่อไม้หยังคือกันล่ะ
เด้
มันจั่งอ่อน
อ๋อ ครับผม อ่ะ โอเค ย่าทุบไว้แล้วย่าก็สิ
หวานเด้เนี่ย
ฮะ
ปานหน่อไม้หวานพุ่นล่ะ
เด้
มันบ่ขม ขมน้อยเดียว
ที่แรกตาหน่อยนึกว่ามันสิขมคือจั่งหวาย แต่ว่าหวายน่ะขมเนาะแม่เนาะ
ขมก็กินได้หวาย
เออ เพราะว่ามัน
แกงเลย
เตี้ย บ่ต้องต้มบ่
ออกแกงเลย
โอ้ หวายนี่บ่ต้องต้มก่อนติ
ผู้มักต้มก็ต้ม
อ๋อ
ผู้มักขมแกงเลย เออ
เออ ก็ได้ความรู้ ก็ได้ความรู้นำย่า ไปแกงผู้เฒ่าเขาเจ้าเฮ็ดกินมาแต่อ่อนแต่อ้อเนาะ มาแต่นั่น สูตรโบราณแกงใส่ปลาแดกซื่อๆ ก็แซ่บเด้พี่น้อง แต่ก่อนบ่มีผงชูรสชูรสดอก มีแต่เกลือกับปลาแดกนี่ล่ะ ปลาก็บ่มีพร้อมแล้ววะ สมัยแต่เฒ่าแม่เป็นเด็กน้อยพุ้น แกงใส่แต่ปลาแดกนี่แหล้ว กับข้าวเบียร์ นัวๆ ก็คือแซ่บอยู่เท่ล่ะ เขาเจ้าว่า อาหารอีสานบ้านเฮาครับผม เกิดตามฤดูกาล คุณย่าทุบหน่อไม้ไร่ครับผม เอาไว้แกง เดี๋ยวมื้อสวย
หลายๆ ได้หน่อยๆ หนึ่งเด้นี่
ฮะ
หลายๆ ได้หน่อยๆ หนึ่ง
เด้
มันถิ่มหลาย มันนั่นแข็ง มันเอาบ่ได้
บ่แม่นว่าเก็บมาหลายๆ คือเอาปอกได้หน่อยแท้ติ
ปอกยาก คายหลายแข็ง เอามีดเซาะเซาะเซาะเอา
ติ เลือกเอาจ้าอ่อนๆ นั่นติ ทุบทุบ สิมาฝานฝานแกงคือจั่งหน่อไม้ธรรมดา หน่อไม้บ้านเฮาบ่ได้เด้
มันแข็ง
แข็งก็เด้อ กินบ่ได้ เทถิ่มได้แล้ว ต้องทุบทุบ แล้วก็ทุบ ตีลำมัน ลำอ่อนๆ มัน ทุบบุ๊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 บเลยเลย น้อยน้อย คั้นส้มได้บ่แม่
ฮะ
คั้นส้ม คั้นหน่อไม้ส้มได้บ่นี่ หน่อไม้ไร่
ได้อยู่
<coughs>
แต่ว่าขี้คร้านปอกเด้ มันกาบแข็ง
ติ แต่ว่าขี้คร้านปอกติ
กาบแข็งได้หลายๆ กินเมื่อยพุ้นล่ะ ได้เป็นสอบนี่เบิดมื้อแล้วปอก
<laughs> ย่าบอกได้เป็นสอบนี่แกะหมดมื้อ มันแข็ง ด้ามมันแข็ง แล้วก็ทุบ อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง เบิ่งย่าปอกหน่อไม้ไร่ครับผม ทุบหน่อไม้ไร่ไว้แกงกินเที่ยง ตามฤดูกาลครับ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวบ่หน่อไม้นี่แม่
เออ
ครับผม สวัสดีครับ
บ่คือหน่อไม้เลี้ยงเฮาเด้ หน่อไม้เลี้ยงเฮาอยู่นากินเบิดปีนะ
เกิดนำภู นำหลืบหิน นำซอกหิน ไปก่อน สวัสดีครับ